นะพี่น้อง มาใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ดก็เลย เห็นฮูปลาไหลพี่น้อง น้ำบก ฮูปลาไหลก็ได้ โอ้พี่น้อง นี่พี่น้อง เลยเอาเบ็ดเสียบไปพี่น้อง เสียกติงพี่น้อง เสียกติง หิมพานต์เด้นี่พี่น้อง หิมเปล่าพี่น้อง เสียกตึงเด้พี่น้อง บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ ขอทก อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ ดึงนะพี่น้อง เอาแล้ว อยู่พี่น้อง อยู่ มาแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ แต่ก็พอได้อยู่พี่น้อง ใส่ได้อยู่พี่น้อง ปลาไหลเปล่าพี่น้อง ใส่สวยพี่น้อง มันหมานพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอามาใส่กันพี่น้อง ตกปลา ได้ปลาสองตัว ปลาสองตัว กุ้งตัวหนึ่งพี่น้อง กุ้งใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง เอาพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง เอา มันๆ พี่น้อง แจ๋วพี่น้อง